เฮ้ย ลูกใครอ่ะ มานี่ค่ะไป อึ๊บ อืม หน้าตาน่ารักเชียวหิวหรือยังคะ
แอน นี่คุณไปเอาลูกใครมาอุ้มเนี่ยพ่อแม่เขาไม่ว่าเหรอ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าลูกใครแต่ว่าพอฉันขับรถมาถึงบ้านเนี่ยฉันลงมาฉันก็เห็นว่ามีรถเข็นเด็กอ่ะผูกติดอยู่กับท้ายรถฉันนะคะคุณเดคุณดูสิคะเด็กคนนี้หน้าตาน่ารักน่าชังเชียว
ไอ้นี่นี่มัน
เบคะ คุณจะไปไหนอะคะ
อย่ามายุ่งได้ปะ
คุณไม่เคยอยู่ติดบ้านเลยนะคะ ทำไมอะคะ คุณไม่รักฉัน ไม่รักลูกแล้วเหรอ ลูกของเราออกจะน่ารักอะ
มันน่ารำคาญอ่ะหลบไปดิไปไปไปเลยไป
ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าคุณจะไปไหน วินคะทางนี้ค่ะ ตามรถคันนั้นไปค่ะ
นี่แอนเมื่อไหร่คุณจะเลื่อนขั้นให้ผมเป็นผู้จัดการสักทีอ่ะคือผมอยากทำงานกับคุณทุกวันไงแล้วก็อยากกลับบ้านกับคุณด้วยอ่ะ
แหมเบฉันเป็นประธานบริษัทนะคะสามีของฉันเนี่ยก็ต้องเป็นรองประธานบริษัทสิคะจะเป็นผู้จัดการได้ยังไงล่ะ
จริงเหรอครับแอนนี่คุณจะให้ผมเป็นรองประธานบริษัทเหรอ
จริงสิคะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะบอกคุณพ่อให้แต่งตั้งคุณเป็นรองประธานบริษัทหลังจากงานแต่งของเราดีไหมคะ
ดีครับดีมากจ้ะที่รัก
เสียงอะไรอะคะ
นางบิวที่รักเดี๋ยวผมว่าเรารีบไปช้อปปิ้งกันดีกว่านะครับเดี๋ยวจะเสียเวลา มานี่เลยไปหยุด
โอ๊ย มีอะไรคะ
เนี่ย วันนี้เนี่ยแกแอบตามฉันไปใช่ไหมฮะฉันเห็นนะ
ใช่ค่ะฉันแอบตามคุณไปเองเพราะฉันอยากรู้ว่าทำไมคุณถึงไม่สนใจฉันกับลูก แล้วตอนเนี้ยฉันก็รู้แล้วด้วย ว่าคุณมีชู้อะ
เขาไม่ได้เรียกชู้เขาเรียกว่าเมียคนใหม่ของฉันต่างหากและเขาเนี่ยก็เหมาะสมกับฉันมากกว่าแกซะด้วย
นั่นคุณจะทำอะไรอ่ะ คุณจะเอาเสื้อผ้าฉันไปไหนอ่ะ เฮ้ยอย่านะ คุณจะเอาไปไหนอะเบบ
จะไปยุ่ง
หยุด
ไปเลยไป
เบคุณทำแบบนี้ได้ยังไงอะนี่มันก็บ้านฉันเหมือนกันนะ
บ้านของแกอะไรวะนี่มันบ้านของฉันคนเดียวเว้ย
คุณไม่รักฉันอะฉันไม่ว่านะแล้วลูกอะเบคุณไม่รักลูกเลยเหรอ
ไม่ ไอเด็กนี่มันอยากเกิดมาเป็นภาระเองทำไมวะฮะ เนี่ย เอาเป็นว่าแกจะไปไหนก็ไปเลยนะอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีกไม่งั้นเนี่ยฉันไม่ไว้ชีวิตพวกแกสองคนแน่ไป
ไอ้ผู้ชายใจร้ายไอ้ผู้ชายสารเลว
เบ เด็กคนนี้เป็นลูกของคุณใช่ไหมคะ ตกใจเหรอคะ ที่ฉันรู้ อ๋อ ฉันลืมเล่าให้คุณฟังไปนิดนึงอะค่ะ ว่าเมื่อเช้าที่ฉันออกไปธุระมาเนี่ยฉันไปเจอเรื่องอะไรมาบ้าง
ทำบุญทำทานด้วยค่ะ ทำบุญทำทานด้วยค่ะ
นี่ลูกเธอเหรอ น่ารักจัง
ใช่ค่ะ
อ่ะ ฉันให้ เธอเอาเงินเนี่ยไว้ซื้อนมให้ลูกนะ แล้วเธอก็หาอะไรกินด้วยล่ะ ถ้าเกิดว่าเธอเป็นอะไรไปเนี่ยลูกจะแย่เอา
ขอบคุณนะคะ
ไปก่อนนะจ๊ะ นั่นเธอทำอะไรอ่ะ
ฉันมาขอบคุณคุณที่คุณให้เงินฉันตั้งสองพันนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ เฮ้ย เฮ้ย รถเข็นนี่
ทำบุญทำทานด้วยค่ะ ทำบุญทำทานด้วยค่ะ
นี่ลูกเธอเหรอ น่ารักจัง
ใช่ค่ะ
เฮ้ย ทำไมผู้หญิงคนนั้นทำแบบนี้เนี่ย นี่ ทำไมเธอทำแบบนี้เนี่ย นี่เธอรู้จักผู้ชายคนนี้ด้วยเหรอ
เขาเป็นสามีของฉันเองค่ะ
ว่าไงนะ
เมื่อไม่กี่วันเนี่ย เขาเพิ่งไล่ฉันออกจากบ้าน เพราะว่าเขาอยากแต่งงานกับคุณนะคะ
ไม่จริงอ่ะ
ตอนแรกฉันก็ไม่ได้อยากจะบอกความจริงกับคุณหรอกนะคะ แต่ว่าคุณให้เงินสองพันฉัน ฉันก็เลย อยากบอกความจริงกับคุณ แต่สุดท้าย ฉันก็ไม่กล้าบอกอะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะ เธอตามฉันมา ถ้าเกิดว่าเรื่องที่เธอพูดมันเป็นความจริง ฉันจะคืนความยุติธรรมให้เธอเอง
อ๋อคือมันเป็นรูปตัดต่อแอนคือไอ้พวกมิจฉาชีพมันชอบทำกันคุณอย่าไปหลงเชื่อนะครับคือผมมีแค่คุณคนเดียวจริงๆอะแอน
ตัดต่องั้นเหรอ
นี่แกมาที่นี่ได้ไงวะฮะ แกกับลูกเนี่ยจะตามจองล้างจองผลาญฉันไปถึงไหนเนี่ยฮะ
เบสรุปว่าผู้หญิงคนนี้คือภรรยาของคุณ แล้วเด็กคนนี้ก็คือลูกของคุณใช่ไหมคะ
เออคือคืองี้ครับคือผมอธิบายได้นะ คือ เรื่องพวกนี้มันเป็นอดีตไปแล้วอะตอนนี้เนี่ยผมเลิกกับพวกเขาแล้วครับ
คุณทิ้งเมียคุณทิ้งลูกคุณเพื่อมาแต่งงานกับฉันอย่างนั้นเหรอคะ
เออใช่ใช่ครับ
เบ งานแต่งระหว่างเราเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้น เพราะฉันรับไม่ได้ที่ผู้ชายเนี่ยทิ้งลูกทิ้งเมียแล้วมาแต่งงานกับฉัน แล้วแกก็อย่าหวังเลยนะว่าไอ้ตำแหน่งที่แกหวังจะได้อะมันไม่มีทางได้หรอก <laughs> ฉันจะขึ้นชื่อแกในบัญชีดำฉันจะไม่ให้บริษัทไหนเนี่ยรับแกเข้าทำงานอีก แล้วแกเนี่ยก็ออกจากบ้านฉันไปได้แล้วฉันไล่แกออกจากบริษัทด้วย
แอนไม่นะแอนเห็นแก่ความรักของเราสองคนนะแอนนะอย่าทำแบบนี้เลยนะ
ไม่ ฉันเกลียดคนโกหก ฉันเกลียดคนไม่มีความรับผิดชอบ ออกจากบ้านฉันไปได้แล้ว หรือว่าจะให้ฉันแจ้งตำรวจมาลากแกออกไปออกไป ออกไปสิ
ฉันขอลูกฉันด้วยนะคะ
คุณ ฉันขอโทษด้วยนะ ฉันไม่รู้ว่าเบย์อ่ะเขาแต่งงานแล้ว แล้วคุณเนี่ยยังอยากทำงานอยู่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นคุณมาทำงานกับฉันสิ
อะไรนะคะ
คุณไม่ต้องตกใจหรอก ฉันแค่อยากให้คุณเนี่ยมาทำงานแทนเบย์อะค่ะ ตำแหน่งของเบย์เขาอะ คุณน่ะจะได้มีเงินเอาไว้เลี้ยงลูกไงคะ แล้วก็ดูแลตัวเอง คุณจะได้ไม่ต้องพาลูกไปนั่งขอทานอีกอะค่ะ
จริงเหรอคะ นี่คุณไม่โกรธฉันเหรอคะ
ฉันจะโกรธคุณทำไมล่ะคะ คุณกับลูกอะไม่ได้ทำอะไรผิดนี่คะ จริงไหมคะ จริงไหมคะ อีกหน่อยเนี่ยคุณแม่กับหนูก็ไม่ต้องไปขอทานแล้วนะลูก คุณแม่หนูมีงานทำแล้วนะ